กัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดที่จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้เลยในสามแดนโลกธาตุ ถืออำนาจแห่งกรรมเป็นสำเป็นเป็นสำคัญมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราเป็นลูกชาวพุทธจึงขอให้เคารพกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำการกระทำดีเรียก ว่ากับความดีการกระทำชั่วเรียกว่าทำบาปทำชั่ว ให้พากันระมัดระวัง ความดีความชั่วนี้แหละจะเป็นเครื่องติดแนบในจิตใจของเรา ในปัจจุบันและภพชาติต่อไป <coughs> ถ้า ไม่พ้นจากกิเลสตัณหาตัวตัวพาให้เกิดให้ตายพาให้ดีให้ชั่วจะเมื่อไหร่ต้องหมุนกันไปกับดีกับชั่วตลอดไปอย่างนี้ ให้พากัน <coughs> เคารพกรรม ที่ว่านัตถิกัมมะสมังพลัง ไม่มีอำนาจใดในโลกธาตุนี้จะเหนืออำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วนี้ไปได้
เวลาตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคนมีคนจนมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำประการใด มอบไว้กับโลกสมมตินี้โดยสิ้นเชิง มีตั้งแต่จิตล้วนๆที่มีความดีซึ่งตนสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนี้เท่านั้นจะพาฉุดพาลาก ให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวังโดยลำดับลำดับนับตั้งแต่ มนุษย์ชั้นผู้ดีมีวาสนาขึ้นไปถึงเทวดาอินทร์พรหม โดยลำดับจนกระทั่งถึงนิพพานสิ้นสุดการเกิดตายในจุดนั้นความดีของเรา จะหนุนเราไปทางดีล้วนๆขึ้นชื่อว่าความดีแล้วจะไม่มีความดีชิ้นใด ที่จะแหวกแนวไปฉุดลากสัตว์ทั้งหลายที่สร้างแต่ความดีแล้วให้จมลงในนรกหมกไหม้ เสวยความทุกข์ความทรมานเหมือนคนสร้างความชั่วช้าละมกทั้งหลายนั้นไม่มี เวลาตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคนมีคนจนมียศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำประการใด มอบไว้กับโลกสมมตินี้โดยสิ้นเชิง มีตั้งแต่จิตล้วนๆที่มีความดีซึ่งตนสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนี้เท่านั้นจะพาฉุดพาลาก ให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวังโดยลำดับลำดับนับตั้งแต่ มนุษย์ชั้นผู้ดีมีวาสนา